Google เอ ไอ สร้างรูปได้แล้ว ใส่ข้อความได้ด้วย อยากรู้ว่าเจ๋งแค่ไหน ตามมาครับ เริ่มต้นที่พวกเราเตรียมพร้อมคำสั่งให้เรียบร้อยนะฮะ Google เอ ไอ ยังไม่รองรับภาษาไทยนะฮะ ดังนั้นสามารถใช้ Google Translate แปลพร้อมแบบนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นให้พวกเราเข้าไปที่นี่นะฮะ แล้วสมัครใช้งานให้เรียบร้อย ใส่พร้อมคำสั่งลงไปในช่องนี้นะฮะ ภารกิจแรกผมจะให้สร้างรูปของหญิงสาวชาวเอเชียอยู่ที่ภูเขาไฟฟูจิ พร้อมแล้วไปครับ ว้าวเรียบร้อยนี่เลยฮะ นี่เลยนี่เลยนี่โอ้โห เป็นไง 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 Google ให้มาหนึ่งรูปสามารถกดตรงนี้สร้างเพิ่มได้อีกเพื่อความมัน ผมใช้คำสั่งเดียวกันสร้างรูปใน Bing ครับ นี่ Bing ได้ผลแบบนี้ ภารกิจที่ สอง ให้สร้างรูปบรรยากาศกรุงเทพยามค่ำคืนนะครับ พร้อมแล้วไป ว้าวเรียบร้อยฮะนี่เลยได้มาสองรูป นี่รูปที่หนึ่งรูปที่สองเป็นไงฮะ มันลองวัดพลังกับ Bing มาฮะ นี่คือ Bing สร้างขึ้นมา มาลองวัดพลังกัน Bing สร้าง Google สร้าง Bing สร้าง Google สร้าง อันไหนเจ๋งกว่ากันแล้วแต่ความชอบเลยครับ ภารกิจสุดท้ายภารกิจด้านการออกแบบนะฮะ ผมให้ออกแบบเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทย แล้วใส่ข้อความว่าไทยแลนด์พร้อมแล้ว รออะไร ไป ว้าว มาแล้วฮะ ได้มา สอง รูปนะฮะ ผมไม่พอใจ กดสร้างเพิ่มอีกสินะฮะ ไป มาครบ สี่ รูปแล้วครับ มาวัดพลังกับ Bing ดูฮะ นี่ของ Bing ครับพวกเราครับ นี่ นี่ผลงานของ Google คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าชอบแบบ Google หรือว่าชอบแบบ Bing ครับผม ในช่องยังมี เอ ไอ เพื่อการทำงานอีกเพียบ ชอบพิมพ์ชอบ กดติดตาม ผมจันเก่งภูวนัย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ